อ่ะ ขอถามตรงๆแบบคนกันเองนะ ถ้าวันนี้ชีวิตมันยังไม่ดี คุณโทษอะไรอยู่ โทษงาน โทษคนรอบตัว โทษตัวเอง หรือโทษดวง อ้ายทิดถามแบบนี้เพราะว่าคนจำนวนมากนะ ใช้เวลาแทบทั้งชีวิตคิดว่าตัวเองดวงไม่ดี จนลืมถามตัวเองอย่างหนึ่งว่า แล้วมึงได้เปลี่ยนอะไรกับชีวิตบ้างหรือยัง วันนี้อ้ายอยากชวนคุยเรื่องหนึ่ง เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เคยคิดว่าตัวเองดวงซวยที่สุดในโลก ชีวิตแม่งพังทุกเรื่อง จนสุดท้ายเขาได้รู้ความจริงบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย ความจริงที่ว่า ดวงมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่ทางที่เดินเปลี่ยนได้เสมอ วันนี้อ้ายทิดจะเล่าเรื่องนี้ยาวๆ แบบนั่งคุยกัน1 ชั่วโมง ค่อยๆไล่ ค่อยๆ เปิดใจไปพร้อมกัน คุณจะได้เห็นเลยว่าบางทีเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นเวรกรรม มันอาจเป็นแค่เส้นทางที่ผิดเท่านั้นเอง งั้นมานั่งใกล้ๆอ้ายทิดแล้วค่อยๆฟังกันนะ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าปรินซ์ไอไม่รู้มันเป็นเจ้าชายของใคร เพราะชีวิตมันตอนนั้นไม่มีความเป็นเจ้าชายเลยสักนิดเดียว เขาเกิดมาแบบไม่ได้ลำบากอะไรมาก แต่ก็ไม่ใช่ครอบครัวรวย โตมาก็เรียนจบแบบกลางๆ ไม่ได้เด่นไม่ได้แย่ ชีวิตมันก็เรื่อยๆ แบบคนทั่วไปนั่นแหละ แต่พอเริ่มทำงานเท่านั้นแหละ ทุกอย่างในชีวิตพังหมด งานแรกโดนไล่ออก งานที่สองโดนเพื่อนร่วมงานแกล้ง งานที่สามอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งปี เจอเจ้านายแบบสายโมโห งานที่สี่ทำไปได้ปีหนึ่ง บริษัทดันปิดตัว ตอนนั้นปริ้นพูดกับเพื่อนว่า กูดวงซวยแน่ๆ โดนของหรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนก็ฮาใส่มันทุกคน แต่ในใจปริ้นมันไม่ตลกเลย ยิ่งคิดก็ยิ่งเชื่อว่าดวงไม่ดี ยิ่งเชื่อก็ยิ่งไม่กล้าทำอะไรใหม่ ทุกอย่างมันเหมือนหม่นไปหมด วันดีๆ ก็ไม่เห็นค่า เจออะไรนิดหน่อยก็คิดว่า อีกแล้วดวงซวยอีกแล้ว ชีวิตมันก็เลยวนลูปอยู่อย่างนั้น จมอยู่กับความคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของโชคชะตา เป็นคนที่ฟ้าไม่รัก เป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ จนวันหนึ่ง วันที่เขาไม่รู้จะไปไหน เขาไปเดินเล่นในตลาดเก่าๆที่เขาเคยไปสมัยเด็ก ซึ่งเขาไม่ได้ไปนานมากแล้ว ที่นั่น เขาเจอคุณลุงขายของคนหนึ่ง ลุงแก่ๆตัวผอมๆ ใส่เสื้อยืดเก่าๆ นั่งยิ้มโชว์ฟันไม่ครบแต่แววตาดีมาก เหมือนคนที่ผ่านโลกมามากกว่าเห็นในตำราได้เป็นร้อยเล่ม ลุงมองหน้าเขาแล้วถามว่าทำไมหน้าตามึงมันทุกข์แบบนี้ล่ะลูก ปริ้นยืนเฉย เพราะเขาไม่คิดว่าใครจะแคร์ แต่ลุงพูดอีก บอกลุงก็ได้ ลุงแก่แล้ว ลุงฟังได้หมด ปรินซ์เลยเล่าไปหมดทุกอย่าง ลุงนั่งฟังเงียบๆ ไม่พูดแทรก ไม่สอน จนปรินซ์พูดจบ ลุงก็หัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า มึงไม่ใช่ดวงซวยหรอก มึงแค่เดินผิดทางมาตลอดเฉยๆ ประโยคนี้ทำเอาปรินซ์นิ่งไปเลย เขาไม่เข้าใจ เลยถามลุงกลับว่า แล้วผมต้องทำยังไงล่ะลุง ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนแล้ว ลุงพูดช้าๆ แต่ชัดทุกคำ ดวงมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกลูก แต่มือของมึงอ่ะ มันเปลี่ยนเส้นทางที่มึงเดินได้ตลอดเวลา โชคชะตาไม่เคยปิดถนนใคร มีแต่คนที่ไม่กล้าเดินเองต่างหาก ปรินซ์ฟังแล้วเหมือนโดนตีหัวเบาๆ แบบ เฮ้ยใช่ว่ะ สิ่งที่เขาคิดว่าดวงซวย มันอาจเป็นแค่เขายังทำอะไรแบบเดิมๆ พอผลมันออกมาเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่า ดวงไม่ดี แต่ความจริงคือ เขาไม่เคยเปลี่ยนวิธีเดินเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด หลังจากวันนั้นปรินซ์เริ่มทำสิ่งเล็กๆ อย่างหนึ่ง ที่เขาไม่เคยทำมาก่อนเลยตลอดชีวิต เขาเริ่มถามตัวเองว่า มันเป็นเพราะดวง หรือเพราะเรายังใช้ชีวิตแบบเดิมวะคำถามเดียว แต่เปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิต เขาเริ่มเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ แบบนี้ อ่านหนังสือวันละ10 นาที ออกกำลังกายวันละนิด ฝึกทักษะใหม่ ลองคุยกับคนใหม่ๆ ลองเปลี่ยนงานไปสายที่ตัวเองสนใจจริง ๆ เลิกคบเพื่อนที่คอยดูดพลัง เริ่มเห็นค่าของตัวเอง ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะ แต่นี่แหละคือเรื่องใหญ่ของชีวิต เพราะชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนแบบตุมเดียว มันเปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกวันนี่แหละ และปรินซ์ก็เริ่มเข้าใจขึ้นทีละนิดว่า ปาฏิหาริย์ไม่ใช่ดวงดี มันคือความพยายามที่สม่ำเสมอ ช่วงนั้นชีวิตเขาเริ่มดีขึ้นทีละนิด ไม่ใช่เพราะดวง แต่เพราะเขาเริ่มลงมือเปลี่ยนทางจริง ๆ ในช่วงที่ปรินซ์ค่อยๆ เปลี่ยนตัวเอง เขาได้เจอความจริงหนึ่งที่อ้ายทิดอยากให้คุณฟังดีๆ คนที่โทษดวง คือคนที่ยังไม่กล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะถ้าโทษดวง เราจะไม่กล้าเปลี่ยน เราจะไม่กล้าเสี่ยง เราจะไม่กล้าออกจากที่เดิม เพราะเราคิดว่าเราไม่มีทางชนะโชคชะตา แต่พอเรายอมรับว่าชีวิตมันอยู่ในมือเรา ไม่ใช่อยู่ที่ดวง เราจะเริ่มมองหาทางใหม่ เริ่มพัฒนาตัวเอง เริ่มเชื่อในความพยายาม เริ่มสร้างโชคด้วยมือของตัวเอง แล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้จริง ๆ เพราะดวงไม่ใช่คำตอบ ชีวิตเราต่างหากที่เป็นคำตอบจำไว้นะ ดวงเป็นแค่ข้ออ้างที่ฟังดูดี แต่ทางเดินคือของจริงที่เปลี่ยนชีวิตได้ คุณไม่ต้องรอให้ดวงดี คุณไม่ต้องรอฤกษ์ดี คุณไม่ต้องรอปีชงหมด คุณไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น เพราะทุกวัน คุณเปลี่ยนเส้นทางได้เสมอ ด้วยมือของคุณเอง ถ้าคุณยังไม่ลุก คุณก็จะอยู่ตรงเดิม แล้วคุณก็จะคิดว่าตัวเองดวงซวย แต่ถ้าคุณเริ่มลุกขึ้นเดินแม้เพียงก้าวเดียว คุณจะรู้เลยว่าชีวิตมันไม่เกี่ยวกับดวง แต่มันเกี่ยวกับทางที่คุณเลือกเดิน ถ้าคุณฟังจนจบ อ้ายทิดอยากให้คุณทำอย่างหนึ่งครับ พิมพ์ไว้ใต้คลิปว่า วันนี้ผมจะเลือกเดินทางใหม่ แค่ประโยคเดียว แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างในใจคุณแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งให้เพื่อนที่กำลังท้อ ให้เขารู้ว่าบางทีชีวิตไม่ต้องการดวงดี แค่มือตัวเองที่กล้าลงมือทำ แล้วเจอกันตอนหน้า อ้ายทิดอยู่ข้างๆ เสมอ สู้ไปด้วยกันเด้อ